คนที่มีกลิ่นปากนะคะ คนที่มีกลิ่นตัว หรือคนที่มีลมหายใจอะค่ะ ไม่สดชื่นหรือเหม็น หรือว่าแบบหายใจขึ้นมาแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยมันมีอะไรอยู่ข้างในอย่างเงี้ย นั่นแสดงว่าลำไส้ของคุณมีปัญหานะคะ มันสัมพันธ์กันแบบชัดเจนเลยค่ะ เพราะถ้าลำไส้ของเราไม่สะอาด ลำไส้ของเราเน่านะคะ หรือมีอะไรตกค้าง มีสารพิษตกค้างในลำไส้นะคะ ก็จะส่งผลทำให้เราอะแสดงออกมาในข้างบนนะคะ ไม่ว่าจะเป็นอุจจาระเก่าที่ค้างค้างนะคะ หรือว่ามีปัญหาท้องอืดนะคะ ท้องผูก หรือว่าเป็นกรดไหลย้อนก็ตาม ไอ้พวกนี้ทั้งหมดนี้ล้วนมีจุดเริ่มต้นสาเหตุจากการที่ลำไส้ของเรามีสิ่งสกปรก มีสารพิษ และไม่ได้รับการดีท็อกหรือล้างพิษหรือล้างลำไส้ออกนะคะ ซึ่งกระบวนการในการจัดการล้างระบบลำไส้เนี่ยมันจะต้องใช้เวลาแล้วก็มันจะต้องใช้ตัวที่มันช่วยในการล้างได้จริงๆ ซึ่งใน เอวีไนล์เอ็กซ์ นะคะ จะมีตัวล้างลำไส้อยู่ตัวหนึ่งที่ชื่อว่า Psyllium Husk นะคะ เป็นตัวล้างลำไส้ที่เจ๋งมากๆดีมากๆ จะช่วยทำให้ลำไส้ของเราสะอาดขึ้น คนที่มีปัญหาท้องผูกก็จะค่อยๆขับถ่ายออก เพราะฉะนั้นคนที่ทานในช่วงแรกอาจจะรู้สึกเลยว่าถ่ายมากกว่าเดิมปกตินะคะ แต่ไม่ต้องตกใจเพราะมันจะไม่มีอาการปวดบิด มันไม่ได้มียาถ่าย แต่มันจะทำให้ลำไส้ของคุณสะอาดขึ้น แล้วก็ลดทีเนี้ยพอคุณทานไปต่อเนื่อง ซึ่งคำว่าต่อเนื่องคือต่อเนื่องในแบบ step ของการแบบสามเดือนห้าเดือนถึงหนึ่งปีก็ตาม ลำไส้คุณจะสะอาดกลิ่น